ที่จะมาเสริมเนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมดีเคนะวันนี้เรา
อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่เราพยายามทำอยู่แล้วก็ทำยังไงที่จะให้เหมาะสมกับคนดูในยุคปัจจุบัน
จะไม่ได้มาชักหุ่นกันนะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Little Nightmare โอ้โหนั่ง
ภายในช่วงเวลาไม่นานนะคะ บัตรหมดเกลี้ยงเลย
โอ้อันนี้เป็นอะไรที่
รอโหลดนะ
ดีใจมากว่าเวลากลับแล้วเนี่ย
วันนี้
ได้รับ feedback ได้รับการตอบรับอย่างเงี้ยดี
อันนี้เป็นของมือถือ ซึ่งมันลงให้กับมือถือแล้วเข้าไทยนะฮะ
ดีใจที่ จะได้แสดงแบบว่าความงดงามของศิลปะการแสดงซึ่งเราบอกว่าเป็นศิลปะชั้นสูงแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเป็นไทย
ซึ่งเราจะมาเล่นเป็นซิก กันนะครับ
อยาก อยากเป็น กำลังใจ
เราลองมาดูกันอะไรเนี่ย มันแปลว่าอะไรอ่านไม่ออก อะไรอ่ะ อ๋อไม่กด นี่มาแล้ว
ที่อนุรักษ์ในศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทย
กด
ครูน้อยจึงสืบสานต่อไปด้วยชีวิต
อ๋อนี่เขาจะสอน
จุดสูงสุดของศิลปินสำหรับครูน้อย
อันนี้มันจะแหลกนิดหน่อยเพราะว่า
อาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่รางวัลศิลปินแห่งชาติ
แบบ เตรียมมาตั้งนานแล้ว
แต่จุดสูงสุดสำหรับครู
เราเพิ่งมาเล่นกัน
คือการได้มีชีวิตที่ได้เป็นผู้อนุรักษ์ สืบสาน และส่งทอดศิลปะความเป็นไทยให้ชนรุ่นหลังได้ร่วมรักษา
เขาน่าจะเป็นรูปตาแบบนี้เลยนะ
และให้ศิลปะนาฏศิลป์ของไทย
แบบรูปโหลด
ได้เป็นมรดกของแผ่นดินคงอยู่สืบต่อไป
โอ้ยหล่อช้าจังเลย เห็นแต่พวกสตรีมเมอร์คนดังๆเขาเล่นมาแล้ว หรือเปล่า มายังเนี่ย
บริษัทพนาชัยเมชินเนอรี่จำกัดจังหวัดราชบุรี
อะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เราผลิตและจัดจำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จที่มีคุณภาพ
ตัวอะไรอะ คนมองไม่เห็นเลย
ผลิตด้วยปูนงานโครงสร้าง
เฮ้ย
เอส ซี จี สูตรไฮบริดปูนที่แข็งแรงทนทานเพื่อใช้ในงานก่อสร้างอย่างเช่นโครงการหมู่บ้านต่างๆเพื่อส่งมอบโครงสร้างที่ปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัย
ติแมนปะ ไอมือยาว เอาไออีนั่นแน่เลย อะไรว่าไอ
และส่งมอบความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
บาร์เทนเดอร์ไม่ใช่ The Lady เฮ้ย ผมเห็น The Streamer ดังๆเนี่ย The Lady แน่เลย
เราแวะมาหาเพื่อที่จะมาฟังปัญหาเขา
โอ้โหกิโมโนแบบนี้
เพื่อที่จะมารับรู้ถึงการเป็นอยู่ของเขา จริงๆแล้วจูว่าทุกคนควรจะได้รับโอกาสในการมีชีวิตที่ดีอะ
กิโมโนแบบนี้ชุดแบบนี้ ใช่ไหม
ความใส่ใจความห่วงใยแล้วก็การมีส่วนร่วมของทุกคนนะคะ
ใช่ไหมมันเหมือนเลยอะเอ้ยใช่แน่เลยฮะ
จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของเพื่อนมนุษย์ของเราดีขึ้น
กิโมโน
แล้วก็ทำให้สังคมของเราเป็นสังคมที่น่าอยู่ต่อไปค่ะ
เฮ้ย มันหันมา แล้ว มันหันมาแล้ว
โรงแรมของเราสามารถเข้าไปเป็น
อย่า
partner แล้วก็ สตี ที่ดีแล้วก็ก็เกิด partnership ที่ยั่งยืนธุรกิจเราก็มีจุดขายที่ดีขึ้นด้วยนะแล้วเราลูกค้าเราก็happy แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้มีส่วนร่วมในการไป
กิโมโนแน่เลยไอเดดลีดี้
รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนมันก็เลยเป็นสิ่งที่ดีตลอดวงโซ่นี่ก็คือที่เราเรียกว่าสังคมอินทรีย์
จาก เริ่มต้นของการปรับเปลี่ยนวิถีเกษตรกรให้เป็นเกษตรอินทรีย์สู่ต้นแบบของ
เฮ้ย
โมเดลกับโออรุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังเฮ้ย ตกใจหมดเลย ไป เริ่มเกมกัน ซิกซิกตื่นขึ้นมาแล้ว ซิกบอกว่านอนหลับไป เดี๋ยวนะ ทำไมมือจับมันมีแค่นี้วะ เดี๋ยวไปปรับอะไรเพิ่มก่อน
ทนแดดทนฝนมาพร้อมกับรีโมทควบคุมจะติดทางเดินรอบบ้านสวนโรงรถพื้นที่
ทำไมมันแค่นี้วะ
สายตา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณ คือเราปรับผิดไงเมื่อกี้ มาแล้วนะทุกคน เฮ้ย เคยเห็นแต่พวกพี่แป้งเขาเล่นกัน อยากเล่นบ้าง
หนึ่งชุดทันที คุ้มยิ่งกว่าคุ้มแต่หากคุณซื้อเข้ามาการสินค้าแรกเราแถมชุดไขควงอเนกประสงค์ให้
นี่คืออะไร จุดได้ไหมไม่เอาไม่อยากจุด อีห่ามืดอ่ะจุดก็ได้จุดจุดจุด จุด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 ไปไป เปิด เออ มันคืออะไรท่อเหรอ อย่าอย่าบอกนะว่าเราเป็นผีจวน เสียงอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นเสียงแบบ คนดันอะไรประตูอะไรไม่รู้
ที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อะไรวะ เฮ้ย
สะดวกซื้อสะดวก
ฝนตกเหรอ ตกใจหมดเลย
ร่วมสำรวจชี้วัดดัชนีที่
เรามาตรงนี้ได้ไง ตรงนี้เป็นบันไดให้เราเดิน ขึ้นไป โอ้อะไรเนี่ย โมมีโซ โซ่อันใหญ่ เฮ้ยทำไมมันใหญ่จังเลยวะ คนดูดิมันใหญ่อะ ฮะ เดี๋ยว อะไรมันอยู่ตรงนี้ อันนี้รูปปั้นอะไรเนี่ยรูปปั้นโมนาลิซาเหรอ เนี่ย อ๋อไอตัวที่เราฝันเมื่อเมื่อกี้ไง เดี๋ยวเลดี้แน่เลย อ่ะ ไม่แตกเหรอ ปกติแตกมันจะมีอะไรออกมา ใช่เหรอทุกคน เนี่ย อ๋อสงสัยเราเพี้ยงแล้วมันไม่มีเสียงอะไร ตรงนี้ไปได้ไหมไม่ได้ ไป ไปที่อื่น ไฟ เสียงมันเหมือนมีคนเดินตึงดึง ตึงดึงอันนี้คืออะไร เฮ้ย มันคืออะไรเนื้อเหรอ ตรงนี้ไปได้ไหม ตรงนี้ไปได้อ่ะลองลองกระโดดไปมั่วๆไป เดี๋ยวต้องกระโดดไป เฮ้ย ใครฆ่าตัวตาย ใครวะ เออ ลืมไป มา เราไปดัน เราอันนี้ดีกว่า อ้าวทำไมเปิดประตูไม่ได้ มันต้องมีอะไรมาดัน อันนี้ดันได้ไหม
มาถึงขั้นตอน
เฮ้ย ดันได้ซะด้วย ใครตายอ่ะอยากรู้เป็นไง เป็นแมนตายเป็นแมนไอเป็นแมน
ผู้เชี่ยวชาญสำคัญให้ได้รสชาติแบบธรรมชาติมากที่สุด
อยากเล่นภาคสองอ่ะ
หลังจากคลุกเสร็จแล้ว
ค่ะอาทีเดียวตอนไหนอ่ะ
ก็รู้สึกถึงกลิ่นหอมแบบธรรมชาติอย่างชัดเจนเลยล่ะ
ยังไงเดี๋ยวจะไปอาบนะ
กลิ่นหอมมากเลยนะครับเนี่ย มันคือ ใช้ความเหนียวนุ่มเหมือนตามธรรมชาติจริงๆแต่ว่าตอนนี้
ไป ไป
ยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญไม่แพ้กันและนี่คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ครับผมเลือกมาแล้ว
นี่ไง ขอใช้เกมก่อน
โอ้
ไม่เป็นไรหรอก
นี่มัน ไม้ตำแหเหรอครับ
ไป คน
ค่ะใช้เกินหกสิบปีแล้วค่ะ
มัวแต่คุยกับ ยาย
ผู้เชี่ยวชาญเลือกวัตถุดิบดั้งเดิมเพื่อคงเนื้อสัมผัสของวัตถุดิบเอาไว้
มือใครวะมือผี อีอีมือยาวด้วย
ทีนี้ก็ใส่ลงไปในน้ำที่เคี่ยวเอาไว้
ดึงออกมาไม่ได้
แล้วคนให้พอแห้ง
ตู้เย็นหาแล้วเนี่ย
ให้เข้ากัน
ตู้เย็นอะไร เป็นตู้เย็นหาอะไรวะเนี่ย
อ๋อของโจรเหรอครับ
ทุกคนช่วยหน่อย มันดึงไม่ได้
ของโจจำเหมือนเยลลี่เลยล่ะค่ะ
อ๋อเหมือนเยลลี่เลย ยังไม่จบเพียงเท่านี้
เออดึงได้ละ
หลังจากที่เทมาเป็นเวลานานน้ำตาลซอสสูตรผู้เชี่ยวชาญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ตู้เย็น อ๋อมันเชื่อมกับตรงนี้นี่หว่า
ข้าวที่ผม
ไอเราก็งงตลอด
วัตถุดิบพื้นฐานของเจแดงจากที่บด ตอนนี้ก็กลับมาแข็งตัวเหมือนขี้ผึ้งแล้วครับ
เฮ้ย ปริง
ข้าวยอดเยี่ยม
ตก
ที่สูตรของผู้เชี่ยวชาญ
หาย
เลยนะครับ แค่เห็นก็รู้เลยว่าอร่อย็แน่ๆ
เช ด เฮ้ย แต่ตรงนั้นไม่ไม่ตายไม่ใช่เหรอ มันมีของวางทับไว้ไม่ใช่เหรอ ไว้ห่า
ทีดีสงสัยในรสชาติของวัตถุดิบที่ดูไม่เข้ากันสักเท่าไหร่นักก็เลยลองชิมดู มีรสหวานคล้ายพุทรานะครับ พุทราเป็นเอ่อเป็นรสหวานที่กำลังดีเลย คอคนสุดขั้ว
กระโดด ชุบ อ่ะ ล่วง ทุกคนล่วง ยาย เล่น เกม วะ เมื่อกี้ตกอีกรอบ ตอนนี้เราต้องพยายาม เมื่อกี้เจอปลิงตกใจ เอ้ย เกือบตก เกือบตกแล้ว ปลิงมันอยู่ตรงนี้เยอะจริงๆ นี่คืออะไร ได้ไหม ไม่เจอ ไม่เจอ โอ้ ลิงไม่อยู่ทุกที่เลย ลิงปริงปริงปริง ไอ้ ไอ้หา ให้ให้เราดึง อ่ะดึงก็ได้ ตรงนี้คืออะไร เอ้ยนี่มันหมวกของเต็มแมนป่ะ
คุณบอกว่า มีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับคุณ
ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไอ้ห่าตก เฮ้ย อ๋อ โอ้นี่อะไรกันเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร เดี๋ยว ก็หนีปิง โอเคนะครับทุกคนก็ขอลา part นี้ไปก่อนเพราะว่าแม่งหนีปิงยากชิบเป่ง โอเคก็ขอลา part นี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ